Knight Taylor brace เป็นอุปกรณ์พยุงหลัง ตั้งแต่กระดูกสันหลังระดับอกจนถึงบริเวณก้นกบ ใช้จำกัดการเคลื่อนไหว ในท่าก้ม แอน เอียงข้าง และหันลำตัว ประกอบด้วยสามส่วน โครง แผ่นหนังบริเวณหน้าท้อง และสายรัด ระยะเวลาในการใส่อุปกรณ์ ใส่เมื่อผู้ป่วยต้องการลุก นั่ง ยืน เดิน ไม่ควรใส่เวลานอน เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ วิธีใส่อุปกรณ์ ให้ใส่ขณะที่ผู้ป่วยนอนหงาย ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง และให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัว นำอุปกรณ์มาวางบริเวณหลังของผู้ป่วย โดยโครงด้านบนวางบริเวณขอบสะบัก และด้านล่างวางบริเวณสะโพกของผู้ป่วย จากนั้นสวมสายคล้องไหล่ข้างหนึ่งให้ผู้ป่วย สอดสายรัดบริเวณใต้ลำตัวของผู้ป่วยไปให้ได้มากที่สุด ช่วยผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวกลับมาในท่านอนหงาย และจัดอุปกรณ์ให้อยู่กึ่งกลางลำตัวของผู้ป่วย และสวมสายคล้องไหล่อีกข้าง จากนั้นใส่สายรัดบริเวณหน้าท้องทุกเส้น และจัดแผ่นหนังให้อยู่กึ่งกลางหน้าท้อง โดยให้ด้านที่มีขนาดเล็กกว่าอยู่ด้านบน และปรับสายรัดให้กระชับ วิธีถอดอุปกรณ์ ให้ถอดอุปกรณ์ในท่านอนหงาย ปลดสายคล้องไหล่ทั้งสองข้าง และนำแขนของผู้ป่วยออกจากสายคล้องไหล่ จากนั้นปลดสายรัดบริเวณหน้าท้อง ให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัว และนำอุปกรณ์ออก